Know you've been a good friend, been there through the thick and thin.
ให้มะเขือเทศสุกนะคะ ไว้สักครู่
วันนี้เราจะตำน้ำพริกอ่องนะคะ โดยใช้น้ำพริกแบบสำเร็จนะคะ น้ำพริกสำเร็จนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ กระเทียมนะคะ มีกระเทียม แล้วก็หมูสับนะคะ ที่สำคัญ มีหมูสับด้วยนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ หอมแดงด้วยนะคะ หอมแดงก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่มากใส่น้อยนะคะ ที่สำคัญก็คือหมูสับนะคะ เครื่องปรุงมีแค่นี้ค่ะ แต่ถ้าใครขยันตำก็ตำเองได้นะคะ ก็จะมีพริกแห้ง กระเทียม เกลือ แล้วก็หอมแดงนะคะ แต่ถ้าไม่ตำก็ใช้น้ำพริกสำเร็จแบบนี้ได้นะคะ แบบนี้ได้ มะเขือเทศนะคะ กระเทียม หอมแดง เกลือนะคะ ตำรวมกัน โขลกรวมกับน้ำพริกน้ำพริกนะคะ สำเร็จ ที่เราต้องใส่เครื่องปรุงเพิ่มนี่คือเพื่อความอร่อยอีกนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็เอาน้ำพริกสำเร็จตำรวมกันเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ในกระทะเลยนะคะ
ใส่กระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเข้าไปเจียวก่อนผัดให้หอมนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอมกับหมูนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้หอมใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย
น้ำล้างครกใส่นิดหน่อยนะคะ อื้อหือ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกอ่องค่ะ น้ำพริกอ่องทางเหนือนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ รอแต่ว่าเอาต้น ผักชีต้นหอมแล้วก็โรยหน้าเรียบร้อยกินได้เลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยค่ะ ขอชิมก่อนไหม จะอร่อยแค่ไหน ยังไม่ได้ปิดแก๊สเลยนะ ปิดแก๊สก่อนไหม อร่อย อร่อยไหม ชิมดูไหมคะ ร้อน อือหือ บอกได้คำเดียวว่า อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมากเลย ไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ ไม่ใส่ชูรส ไม่ใส่รสดีค่ะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับหมอนทองด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ